เป็นหวานจังครับ
ตัวนี้
ตัวนี้
บอกว่าใครเล่นไม่ถูกใจก็เป็นต้นถามนี่
เพื่อนตีกันอยู่มารบเลยทีนู้
ว่าได้เลยว่าจ้าง
นี่มันคือหูทางมะพร้าว
ต่างฟ้า
ใต้ยังใต้ยัง
ถ้าอยู่ครับ
แต่มันฟัน
เยอะไปเยอะไป
เห็นลงในช่องในอันใดไปเล่รถตู้
เด็ด
เยอะไปเยอะ
ตัวขาวนั้นเป็นผู้หญิงนะครับ
เอานะเอาอีกแล้วครับมันจะเคลียวเลยครับ
พี่ปิดช่องให้ผมหน่อยปล่อยผมไปด้วยไม่เอาช่อง
โอ้โหโยม
เดี๋ยวพี่มันก็ เบินเบิน
ขอหนูยุ่งได้เลย
ขอเหลือเลย